ชมรมพัฒนาองค์กรและธุรกิจระดับสากลโดยดรทัศนีย์ ยานพาณิชย์ จัดงานประกาศรางวัลเกียรติคุณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือรางวัลอาชาไนย ต้นแบบผู้นำแห่งความสำเร็จครั้งที่หนึ่ง เพื่อมอบให้แก่บุคลากรหน่วยงานต่างๆ ทางภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ ผู้ประกอบการเอกชน รวมไปถึงประชาชนในทุกสาขาอาชีพนะคะ ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมือง มีความสำเร็จด้านธุรกิจเพื่อเป็นแบบอย่างในการขับเคลื่อนประเทศชาติร่วมกัน ณ ที โอ ที แจ้งวัฒนะโดยได้รับเกียรติจากพลเอกเชษฐา ฐานะจาโรให้เกียรติเป็นประธานในพิธีดังกล่าว และหนึ่งในบุคคลนักธุรกิจนักบริหารที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลอาชาไนยต้นแบบผู้นำแห่งความสำเร็จครั้งที่หนึ่งในสาขาผู้นำบริหารธุรกิจดีเด่น คือคุณจิราพรสุทธิประภานะคะผู้บริหารและเจ้าของแบรนด์LEQUAนั่นเองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจิราพรสุทธิประภานะคะ เป็นผู้บริหารบริษัท LEQUA World International นะคะ บริษัท LEQUA World International นะคะ ก็จะมีแบรนด์เครื่องสำอางที่เอ่อชื่อว่าแบรนด์ LEQUA Cosmetic ค่ะ แบรนด์ LEQUA Cosmetic ของเรานะคะ ก็เป็นแบรนด์เครื่องสำอาง วันนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ได้เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่เราเนี่ยอ่าได้รับเกียรติรับรางวัลอันทรงเกียรตินะคะ รางวัลอาชาไนยในวันนี้ค่ะ ก็แบรนด์ LEQUA ของเรานะคะ เป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่เป็นแบรนด์ของคนไทยจริงๆเลยนะคะ ผลิตเองแล้วเราก็สร้างแบรนด์ของเราขึ้นมาเองนะคะอ่าเครื่องสำอางของเราเนี่ยก็จะมีเยอะแยะมากมายหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นลิปสติกนะคะ รองพื้นแป้ง แล้วก็ในปีนี้เนี่ยก็ยังมีสินค้าตัวอื่นๆที่กำลังจะออกมาภายในปีนี้อีกนะคะอ่าก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ปีนี้นะคะ รางวัลอาชาไนยเป็นรางวัลแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เพราะว่าแบรนด์ของเราเนี่ยก็ครบ ห้า รางวัลรวมกับรางวัลนี้ด้วยนะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอขอบพระคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ตัวแทนทุกๆท่านนะคะ ที่ยังให้การสนับสนุนอยู่อ่าปีนี้ก็เข้าปีที่สามแล้วนะคะ แบรนด์ของเราก็ยังไงก็ฝากนะคะ ติดตาม แล้วก็ถ้าใครนะคะที่สนใจอะค่ะ อยากจะสมัครตัวแทนนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อได้นะคะ ในช่องทางที่ได้แจ้งไว้หรือว่าอ่าเข้าไปดูที่เพจของ LEQUA Cosmetic ก็ได้ค่ะ จุดเด่นของแบรนด์ของเรานะคะ เครื่องสำอางของเราเนี่ยผลิตออกมานะคะ โดยที่เรามองในปัญหาของผู้หญิงเป็นหลัก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงเนี่ยจะกลัวในการแต่งหน้าในการใช้เครื่องสำอาง เพราะว่าถ้าใช้เครื่องสำอางที่มีสารเคมีมากอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าใช้ไปมากๆไปในระยะเวลานานๆอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้แบบผิวหน้าแก่หรือว่า ผิวหน้ามีปัญหาตามมาภายหลัง เพราะฉะนั้นแบรนด์ของเราเนี่ยก็เลยผลิตออกมาเพื่อแก้ปัญหาจุดนี้ของผู้หญิง ซึ่งจะเน้นไปในเรื่องของการบำรุงแล้วก็การปกป้องนะคะ เพื่อผู้หญิงเนี่ยใช้แล้วเนี่ยก็จะเกิดความมั่นใจในคุณภาพ เพราะว่าเครื่องสำอางของเราเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะมีในของส่วนผสมของวิตามินหรือไฮยาพวกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนค่ะถ้าผู้หญิงใช้ไปนานๆเนี่ยการที่จะมีผลข้างเคียงหรือว่าผลเสียหายเนี่ยมันจะน้อยกว่า
และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ของแบรนด์ LEQUA ได้เลยนะคะ